ในขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลาหัวค่ำของวันที่ 27 มิถุนาผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บ้านเลขที่ 76/113 หลังนี้ ซึ่งตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านนาวีทองนิเวศ ซอยบ่อนไก่ หมู่ที่ 6 ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ สืบเนื่องมาจากว่าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านหลังนี้นะครับ ในขณะนี้ได้มีกลุ่มควันดำพวยพุ่งออกมาจากบริเวณช่องระบายอากาศและช่องบนหลังคาของบ้านหลังนี้ ส่วนพี่ผู้ชายที่ถอดเสื้อคนนี้นะครับ ก็คือนายประสานขี้ฉายาอายุ 61 ปี ซึ่งท่านเองนั้นก็เป็นเจ้าของบ้านที่ได้หนีเอาชีวิตรอดออกมาขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้นี่นะครับ ก็กำลังให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้าช่วยดับเพลิง ซึ่งจุดที่เป็นต้นเพลิงของบ้านหลังนี้อยู่ที่บริเวณท้ายบ้านหรือหลังบ้านนะครับ ซึ่งเป็นห้องครัว โดยทางเจ้าตัวนั้นก็ได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าก่อนเกิดเหตุได้ตั้งเตาแก๊สอุ่นอาหารเอาไว้ ทันใดนั้นนะครับ ก็ได้เกิดเพลิงลุกไหม้และลุกลามขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะมีกลุ่มควันดำพวยพุ่งหนาแน่นภายในตัวบ้านนะครับ เขาจึงได้พาครอบครัวรีบพากันหนีออกจากบ้านในระหว่างเกิดเหตุ และรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาทำการช่วยดับนะครับ ซึ่งภาพเหตุการณ์นอกจากที่จะมีกลุ่มควันดำพวยพุ่งออกไปนอกตัวบ้านแล้ว ในตอนนี้นะครับ ถังแก๊สที่อยู่บริเวณภายในห้องครัว ยังเปิดทิ้งเอาไว้ทำให้บริเวณตอนนี้นะครับ แม้ว่าทุกท่านอาจจะไม่ได้กลิ่นแต่ผมจะบรรยายทราบว่าได้มีกลิ่นฉุนออกไปทั่วบริเวณบ้านและหมู่บ้านนะครับ เนื่องจากว่าแก๊สนั้นยังถูกเปิดเอาไว้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังใส่ชุดนะครับ ป้องกันเพื่อที่จะบุกเข้าไปภายในตัวบ้านนะครับ และทำการปิดวาล์วแก๊สนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็นำถัง เครื่องช่วยหายใจนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ในการป้องกันต่างๆ เพื่อที่จะเข้าไปปิดถังแก๊สในตัวบ้านก่อนนี่นะครับ ก็นับเป็นเหตุการณ์ที่อันตรายอย่างมากนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่นั้นก็เข้าไปแล้วนะครับ และก็ได้ดำเนินการปิดวาล์วแก๊สเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะทำการเคลื่อนย้ายถังแก๊สนี่นะครับ ออกมาจากภายในห้องครัวแล้วเพื่อไม่ให้เกิดเหตุระเบิดขึ้น หรือว่าเกิดเหตุรุนแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ถังแก๊สจำนวน 2 ถังที่อยู่ในห้องครัว ก็ถูกเคลื่อนย้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ภายในบ้านนะครับ ยังพบว่ามีกลุ่มเพลิง แล้วก็ มีจุดบางจุดที่ยังมีประกายไฟและยังมีการลุกลามของเพลิงอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่นั้นก็กำลังระดมฉีดน้ำไปในหลาย ๆ ส่วน นะครับ เพื่อที่จะทำการฉีดสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลาม นี่นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศภายนอกบ้าน ซึ่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้ก็ต่างพากันแตกตื่นออกมานอกบ้านกัน แล้วก็มายืนมุงดูเหตุการณ์นะครับ ส่วนภายในบ้านก็เป็นภาพเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นก็ยังทำงานกันอย่างหนักนะครับ เพื่อที่จะฉีดน้ำระบายความร้อน และให้เพลิงนั้นได้ดับลงไม่ให้เกิดปะทุขึ้นอีกนะครับ นี่นะครับก็สามารถคลี่คลายสถานการณ์ไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปฟังเจ้าของบ้านกันนะครับ ว่าสาเหตุนี้เกิดจากอะไรนะครับ
เอาลุงแล้วตอนที่ทำกับข้าวไม่มีใครอยู่เหรอ
ไม่มีอะครับผมว่ามันน่าจะความร้อนแล้วก็ ไอ้ชั้นลอยอะมันจะเป็นชั้นลอยเก็บของอะนะ
ครับ ครับ
มันเราทำข้าวเคยทำข้าว น้ำเย็นไม่มี
แล้วลุงคิดว่าไฟมันมาจากไหนไม่ได้มาจากเตาแก๊สอะ
เตาแก๊สอะครับ
อ๋อแต่ว่ามันเกิดจากเปิดแก๊สทิ้งไว้
แต่มันน่าจะแล้วมันมีไอพวกน้ำมันมันเป็นชั้นลอยอ่ะ
อืมครับ ครับ
มันก็เลยน่าจะลามเร็วปุ๊บขึ้นไปเลย